หมอดูที่มาบอกเราล่วงหน้าว่าเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ปีนั้นปีนี้เนี่ยเขามาบอกเพื่ออะไรมาบอกเพื่ออยากได้วิธีแก้ไขจากเราให้เราเสียเงินเสียทองมันก็อย่างนั้นแหละ จุดประสงค์ของหมอดูก็อย่างนั้นแหละ แต่เราไม่ต้องการ แม่นชนิดตาเห็นเลยล่ะรู้เลยว่าปีหน้าผมจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แต่ผมไม่อยากรู้อ่ะ รู้ไปเพื่ออะไร รู้ไปเพื่ออะไรว่าผมจะตายปีหน้าที่จะตายปีอีกสามปีข้างหน้าจะมีเคราะห์มีอะไรปีไหนปีไหนผมจะรู้ไปทำไม มันเกิดอะไรก็เกิด ใช้ชีวิตอย่างสบายสบายอย่างปกติ ไม่ประมาท สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่องวัฒนาพาไป วันนี้พูดถึง คนที่ตำหนิอาจารย์เบียร์ว่าเป็นธรรมะสุดโต่ง ผมไม่เห็นว่าจะสุดโต่งตรงไหนเลย ธรรมะของอาจารย์เบียร์นั้นล้วนแต่ยกเหตุผลเป็นเหตุเป็นผลจากธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้า สอนในเรื่องอริยสัจสี่มรรคองค์แปด ซึ่งเป็นธรรมธรรมะพื้นฐานแก่นแท้ของพระพุทธเจ้า อาจารย์เบียร์ไม่เคยสุดโต่งถ้าหากว่าอาจารย์เบียร์สุดโต่งอ่ะท่านลองนึกถึงคนที่ บอกให้ชาวพุทธเลิกทำบุญกฐิน ทอดพระป่าทอดกฐิน เปรียบเทียบกันดูสิระหว่างอาจารย์เบียร์ที่เอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาสอนคือชาวพุทธของเราก็ยึดถือกันมายาวนานคือ การทอดผ้าป่ากฐินเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างดีศาสนาวัดวาอารามจะ มั่นคงถาวรอยู่ได้ก็เพราะว่ามี คนที่ เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ สละทรัพย์สินเงินทองบริจาคในการจะบำรุงพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า แต่อาจารย์เบียร์ รวบรวม ปัจจัยเงินทองจากลูกศิษย์ลูกหาจากคนที่ น้ำหนึ่งใจเดียวกันในการจะทำผ้าป่าสามัคคีทำ กฐิน เป็นปกติ แล้วจะว่าอาจารย์เบียร์สุดโต่งได้ยังไง คนที่ว่าอาจารย์เบียร์สุดโต่งก็คนที่ ต้องการให้อาจารย์เบียร์คงไว้ซึ่งความงมงายต่างๆไม่ให้แตะต้องอ่าไม่ว่าการดูเลขดูหมอในการอาจารย์เบียร์สามารถจะแยกแยะเอาสิ่งที่ว่าไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจะต้องมายึดถือเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา คนเรายากมีดีจนอาจจะได้ดีได้ดีมันคงจะเป็นเพราะ การกระทำของเรา อาจารย์เบียร์จึงอยากให้ละวางสิ่งสิ่งที่ไม่เป็นจริงสิ่งที่ไม่สามารถจะยืนยันได้จริงตรงนั้น เพื่อจะได้ไม่เป็นการงมงายเพื่อจะได้ไม่ต้องพึ่งอะไรลอยๆ ชาวพุทธควรมีสติแล้วก็เชื่อด้วยเหตุด้วยผลอาจารย์เบียร์ไปแสดงธรรมในจุดต่างๆในที่ต่างๆก็ หนักแน่นใน คำสอนของพระพุทธเจ้าให้ยึดถือคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักบางคนบางอาจารย์น่ะ เขาก็ยึดถือคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่แต่ว่า ชักชวนคนให้เลิก ทำบุญทอดกฐินผ้าป่าใช้เงินใช้ทองโน่นโน่นนี่ผมว่าอันนั้นแหละสุดโต่ง ผมไม่เห็นด้วยกับ ลักษณะการชักชวนไม่ให้คนทำบุญด้วยเงินทำบุญด้วยทำบุญกฐินผ้าป่าด้วยเงินด้วยทองถือว่าเป็นบาปถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมว่าอันนั้นแหละสุดโต่ง ศาสนาพุทธจะ เจริญงอกงามอยู่ได้นะ มันก็เปรียบเสมือนต้นไม้ ต้นไม้ที่มีแก่น ไม่สามารถที่จะเกิดมา ด้วยแก่นแท้โดยไม่มีเปลือกไม่มีกำพี้ไม่มีใบไม่มี อะไรเลยนี่ผมว่ามันก็เปรียบเสมือนต้นไม้นั่นแหละ ศาสนาพุทธย่อมมีแก่นแท้แล้วก็มีเปลือกมีกำพี้ มันถึงจะเจริญงอกงามอยู่อันนี้ สองพัน กว่าปี ชาวพุทธของเรามีประเพณีอะไรเราก็เอา คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเชื่อมโยงให้ ประชาชนหรือประเพณีที่นับถือประเพณีต่างๆเหล่านั้นน่ะ เอามา ผสมผสานกัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหายเลยครับมาผสมผสานกันระหว่างประเพณีแล้วก็ให้มีการทำบุญทางพุทธศาสนาไปด้วย การปฏิบัติธรรมนั้นก็ส่วนหนึ่งครับเป็นแก่นแท้ของคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ว่าการที่จะทำบุญทำทาน บำรุงพระพุทธศาสนาเชื่อมโยงกับประเพณีต่างๆทำบุญตักบาตรทำบุญโน่นโน่นนี่ผมว่ามัน มันไม่ได้เป็นการ ทำให้ ศาสนาเสียหายหรือว่าบิดเบือนหรอกครับ แต่ถ้าจะตำหนิ ก็ตำหนิในส่วนที่เอา เอาความบันเทิงเริงรมที่มันที่มันเกินไป เข้ามาผสมผสานเกินไป อย่างเช่น มีการกินเหล้าเมายา เต้นกันชนิดที่ขาดสติ สัมปชัญญะ ในงานบุญในงานบวชในงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตำหนิในการที่ว่าดื่มสุรายาเมาอย่างเงี้ย ในวัดในวาในงานในบุญกฐินในอะไรต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าควรจะตำหนิ เรื่อง แบบนี้ แต่จะไปตำหนิการทอดผ้าป่ากฐินใช้เงินใช้ทองนะผมว่ามัน มันอันนั้นแหละคือสุดโต่งแต่อาจารย์เบียร์ไม่ได้ไม่ได้บอกอย่างนั้น ไม่ได้เป็นอย่างนั้น อาจารย์เบียร์ก็ มีการรวบรวมเงินทองไปถวายวัดไป อะไรอันเนี้ย จะหาว่าอาจารย์เบียร์สุดโต่งได้ยังไงผมผมดูแล้วไม่เห็นจะมี ตรงไหนที่อาจารย์เบียร์สอนสุดโต่งนอกจาก การที่ไม่เชื่อหมอดู <laughs> อันนี้ผมก็เห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะว่าการดูหมอ มันไม่จำเป็นต่อชีวิตจริงๆเลยครับ มันไม่จำเป็นจริงๆ เออผมไม่เคยมีปีชง เกิดมาผมไม่เคยนึกถึงว่าปีไหนเป็นปีชงของผมไม่มี ผมทำทุกวันให้ดีที่สุดมันจะดีก็ดีมันไม่ดีก็ไม่ดี ไม่ได้เกี่ยวกับวัน ผมก็คิดอย่างนี้มาตลอดอืมเห็นด้วยกับจารย์เบียร์ เรื่องที่ว่าไม่ควรไปพึ่งหมอดูเพราะ ชีวิตผมไม่ได้พึ่งหมอดูแต่ไหนแต่ไร ต่อให้หมอดูนะแม่น แม่นแล้วยังไงอ่ะ ฮะแม่นแต่ผมไม่ต้องการรู้อ่ะ อันนี้ต่างหาก สมมติว่า อืมผมรู้ล่วงหน้า ว่าอีกห้าปี ผมจะเป็นมะเร็งตายในห้าปีข้างหน้า ผมจำเป็นต้องรู้ไหมเพราะมันมีประโยชน์อะไรกับผมรู้เหมือนกับอย่างตาเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นยังไงปีไหนน่ะ แล้วคุณจะรู้ไปเพื่ออะไรอ่ะหมอดูที่มาบอกเราล่วงหน้าว่าเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ปีนั้นปีนี้น่ะเขามาบอกเพื่ออะไรมาบอกเพื่ออยากได้อ่าวิธีแก้ไขจากเราให้เราเสียเงินเสียทองมันก็อย่างนั้นแหละ จุดประสงค์ของหมอดูก็อย่างนั้นแหละ แต่เราไม่ต้องการ ผมไม่ต้องการ ต่อให้หมอดูแม่นแม่นแม่นชนิดตาเห็นเลยล่ะรู้เลยว่าปีหน้าผมจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แต่ผมไม่อยากรู้อ่ะ รู้ไปเพื่ออะไร รู้ไปเพื่ออะไรว่าผมจะตายปีหน้าที่จะตายปีอีกสามปีข้างหน้าจะมีเคราะห์มีอะไรปีไหนปีไหนผมจะรู้ไปทำไม มันเกิดอะไรก็เกิด ใช้ชีวิตอย่างสบายสบายอย่างปกติใช้ชีวิตอยู่ทุกวันคือไม่ประมาท ไม่ประมาททั้งการรักษาสุขภาพร่างกายไม่ประมาททั้งการเวลา เราทำในสิ่งที่เราอยากทำ เราทำความดีเราปฏิบัติธรรมเราอยากบรรลุเราก็รีบขวนขวายปฏิบัติธรรม ให้ ได้มากที่สุดให้ได้เร็วที่สุดให้เข้าใจให้ถึงธรรมะให้เร็วที่สุด ความปรารถนาของผมก็คือ อยากบรรลุนิพพานเร็วๆ ให้มันพ้นทุกข์และจะไม่ได้มาเกิดอีก อ่าไม่อยากมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์โลกอีกเพราะว่ารู้แล้วว่าเกิดมามัน มันทุกข์ทรมานมันเราไม่สามารถที่จะ บังคับบัญชาร่างกายของเราได้ ไม่ว่าจะเกิดชาติไหนก็ตามเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเกินสัตว์อะไรต่างๆก็ตาม ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันไม่มีประโยชน์มันไม่มีความจำเป็นกับเรา ผมไม่เคยเสียค่าหมอดูแม้แต่บาทเดียวเกิดมาในชีวิต สำหรับประเด็นที่ว่า ธรรมะอาจารย์เบียร์สุดโต่งนั้นตามเนื้อหาที่อาจารย์เบียร์ได้แสดงว่ามันมีเนื้อหายังไง ผมก็คิดว่ามันเป็นธรรมะที่ คำสอนแก่นแท้ของพระพุทธเจ้าที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายนำมาปฏิบัติได้ง่าย จึงสนับสนุนอาจารย์เบียร์จึง ไม่เห็นด้วยกับคนที่มาตำหนิอาจารย์เบียร์ว่าสุดโต่งบ้าง ว่าอาจารย์เบียร์ พูดหยาบพูดรุนแรงโน่นโน่นนี่ผมคิดว่า มันเป็น วิธีการ ที่จะทำให้คนสนใจก็เท่านั้นเองไม่มีเจตนาที่จะไป โมโหร้ายหรือจะไป ทำร้ายใครอย่างที่อย่างที่ว่า อาจารย์เบียร์นี่เป็นผู้ที่มี ความปรารถนาดีมีธรรมะในจิตใจจริงๆ ที่นำมา เผยแพร่นำมา แสดงนำมาพูดให้เราเข้าใจง่ายฟังง่ายๆก็ก็เท่านั้น ก็ไม่มีอะไรสุดโต่งอะไรมากมาย ที่จะไป กล่าวว่าร้ายอาจารย์เบียร์ วันนี้ช่องวัฒนาปะไปก็ใช้เวลาพอสมควรขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้วันต่อไปเรามีประเด็นไหนที่จะคุยกันต่อไปก็ติดตามช่องวัฒนาปะไปวันนี้ ขอทุกคนจงมีความสุขขอสวัสดีเจริญในธรรมมะพุทธเจ้า ยึดถือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้า เป็นหลัก ก็คือพระรัตนตรัยนี่แหละเป็นที่พึ่งดีที่สุด